ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้เป็นความแตกต่างอีกแบบหนึ่งที่อยากให้ท่านได้ลองไปทำกันดูท่านเคยกินหมูมะนาวกันมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่
เคยครับผม
แต่ท่านเคยกินอีสานเขียวหรือเปล่า
เดี๋ยว
เขามีแต่เพลงนะอีสานแห้งแล้งมานาน
ใช่
นับหลายหลายปี
ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นอีสานเขียวเป็นเมนูที่ทางร้านเขาตั้งชื่อขึ้นมาร้านที่ว่านี่คือร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจีนหลี ร้านนี้โด่งดังมากครับและร้านนี้เนี่ยถ้าในตลาดภูนะครับ
ครับ
ท่าน้ำตลาดภูถือว่าสุดๆเลยนะครับแต่ว่าเมนูนี้เขาทำมาคืออีสานเขียวมันจะเป็นอย่างไรท่านลองดูกันแล้วกันแล้วท่านจะติดใจ
ครับ
วันนี้คุณเขาจะมาสอนท่านทั้งหมดเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุวนิชนิติพรพิสิทธิ์จากร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจีนหลีครับ สวัสดีครับ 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 คุณสุวนิชครับผมคุณสุวนิชขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการกับเรานะครับคุณสุวนิชครับร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจีนหลีอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ท่าน้ำตลาดภูค่ะ
ครับตรงท่าน้ำตลาดภูเลย
ค่ะแล้วจากท่าห่างจากท่าน้ำมาประมาณ2 คูหาค่ะ
ประมาณแค่2 คูหาเองนะครับตลาดภูเนี่ยยังไงก็ยังเป็นเมืองแห่งอาหารนะ ผมว่าตลาดภูนะ
นั่งเรือกันไปเพื่อเที่ยวที่นี่แล้วกินอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
กินอย่างเดียวเลย
กินจริงๆไปกินได้เลย
ค่ะมีทางน้ำเนี่ยนะคะจะมีวัดต่างๆด้วยนะคะที่พาเพลิดเพลินไปทำบุญได้ด้วย
ครับผมนี่เขาไปเอาไอ้นี่ครับเขาเป็น เหมาเขาไปเหมามาเลยจากทางวัดครับรองเท้าแตะครับ
นี่อาชีพใหม่คุณเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้เหมา
ไปลักรองเท้าแตะ
ครับแค่เอามาโดยไม่ได้บอกใคร
ไม่ได้นั่นแหละขโมยไม่ได้
มีหน้าที่ไปวัดที่หายนี่อยู่นี่เอง
เอาไปที่นี่ดีกว่า
วันนี้คุณสุนิตจะมาสอนท่านทำเมนูที่ชื่อว่าอีสานเขียวอย่างที่ผมเรียนแต่ต้นจะได้ไม่งงว่าท่านเคยทานแล้วใช่ไหมพวกที่เขาเรียกกันว่าหมูมะนาวแต่อันนี้ไม่ใช่แต่มันคล้ายมากแต่ว่ามันคล้ายยังไงแล้วทำอย่างไรถ้าท่านทำตามที่เธอสอนทุกอย่างจะอร่อยเด็ดๆแบบของเธอเลยเชิญชมครับ นี่คือทางร้านนะฮะที่เราจะไปนะครับที่ของเนี่ยขึ้นไปนิดเดียวใช่ไหมฮะและสองคูหาก็เจอร้านเราแล้วร้านเบิ่มเริ่มเทิมเลยท่านผู้ชมร้านใหญ่โตมากและคนแน่นร้านอย่างเงี้ยตลอดเวลาตลอดเวลาจริงๆและนี่คือทั้งหมดที่จะสอนในวันนี้เราจะเริ่มต้นจาก
ค่ะคะน้าค่ะ
ครับ
เป็นคะน้าไทยนะคะ
เราเลือกยังไงครับ
ซึ่งเราเลือกคะน้าที่มันอ่อนแล้วเราก็มา ลอกให้มันอ่อนอีกทีค่ะ
ครับคือลอกเปลือกมันออก
ใช่
ตัดออกไปจนให้มันอ่อนที่สุดเท่าที่จะอ่อนได้มันจะกรอบเลยมันจะกรอบเราตัดพอขนาดพอคำพักไว้คราวนี้
ก็จะเป็นกระเทียมกระเทียมซึ่งเรามาซอยนะคะ
ครับ ครับ
ซอย
เราใช้กระเทียมจีน
กระเทียม
ทั้งซอยทั้งสับ
ใช่ค่ะ
ทั้งซอยทั้งสับ นะครับ
สับพอหยาบอะนะคะแล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ
ครับผมแล้วก็ ใช้ทั้งสองสีเพื่อความสวยงาม
ใช่ เพื่อความสวยงามค่ะ
ครับเอามาซอย
ค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมเราได้พริกขี้หนูแล้วนะครับเอามาซอยเพื่อความสวยงามคราวนี้
ค่ะ อันนี้รากผักชีค่ะซึ่งจะมาหมักหมูนะคะจะมีรากผักชีแล้วก็มีกระเทียม
ครับ หมักหมู รากผักชีกับกระเทียมใส่ไปไม่ต้องไปนั่งตำที่ร้านบดซะเลย
ค่ะใส่ ค่ะ
นะครับเราก็จะได้ออกมาแล้วนี่เดี๋ยวจะมาหมักหมูเดี๋ยวยังไม่หมดนะท่านผู้ชมยังไม่หมดตอนนี้เราเห็นรากผักชีกับกระเทียม
ค่ะ
คราวนี้
อันนี้น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
นี่
แล้วก็พริกไทยค่ะ
มาแล้วพริกไทยนะท่านผู้ชม
ค่ะอันนี้คือแล้วก็ซีอิ๊วซอสปรุงรส
ใส่ซอสปรุงรสลงไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอากระเทียมเมื่อสักครู่นี้กับรากผักชีใส่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
สังเกตดีๆนะครับมีแต่ซอสปรุงรสนะครับอันนี้ไม่มีเขาไม่ได้ใส่น้ำมันหอย
แล้วก็ ค่ะ
แล้วเอาอะไรลงไปครับ
หมูค่ะส่วนของคอหมูซึ่งเราก่อนจะมาหมักเนี่ยเราต้องทุบหมู
ที่นี่ทุบคอหมูก่อนคอหมูแท้เนี่ยแหละแต่ทุบก่อนแล้วเสร็จแล้วหมักไว้กี่นาทีครับ
ค่ะ ค่ะ ประมาณ30นาทีค่ะ
30 นาทีท่านผู้ชมแล้วจึงเอามาย่างครับ
ค่ะ การมาย่างค่ะ
นี่เห็นไหมฮะเขาสูตรแต่ละที่จะไม่เหมือนกันที่นี่เขาทุบนะฮะให้มันนุ่มก่อนแล้วเอามาย่างย่างนี้ย่างสุกไหมครับ
ย่างพอสะดุ้งไฟอะค่ะ
ย่างพอสะดุ้งไฟคือพูดง่ายๆไม่เอาสุกเด็ดขาดนะท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
หั่นออกมายังต้องเห็นเนื้อแดงๆอยู่นะฮะถึงจะสวยถึงจะได้เดี๋ยวดูตรงนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราย่างคอหมูมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับพอเรียกว่า จะสุกแล้วล่ะแต่มันไม่สุกพอหั่นออกมาเนื้อมันจะแดงอย่างนี้ไง
ค่ะ ค่ะมันจะเป็นเนื้อสี ค่ะ
เนื้อมันจะแดงสวยอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับถึงจะถูกไม่ใช่หั่นออกมาแล้วขาวจ่องนะผิดแล้วนะฮะ นะครับคราวนี้ต้มน้ำให้เดือด
<chuckles> ค่ะ ค่ะแล้วลวกผักค่ะ
เอาผักไปลวก
ลวกผักที่เราเตรียมไว้
ครับผม
ค่ะ
ลวกผักนะครับลวกให้เรียบร้อยพอได้ลวกมาแล้ว
ค่ะพอได้ที่ก็ค่ะมาน็อกน้ำเย็นค่ะ
เอา มาน็อกน้ำเย็นครับมันจะได้
เพื่อกรุบกรอบค่ะ
กรุบกรอบสีก็ยังสวยเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เอามาเรียง
มาจัดเรียงบนจานบนหมูค่ะ
บนหมู คราวนี้
แล้วทีนี้ก็ทำน้ำยำค่ะ
ครับใส่
ซึ่งจะประกอบด้วยกระเทียมพริกที่เราซอยไว้
กระเทียม พริกที่เราซอยเมื่อสักครู่กระเทียมที่เราซอยเมื่อสักครู่
ค่ะแล้วก็ แล้วมะนาวแท้นะคะจะถูกจะแพงก็ใช้มะนาวตลอด
น้ำมะนาวแท้ จะถูกจะแพงต้องมะนาว
ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาว นี่ท่านผู้ชมที่เด็ดคือ แล้วก็น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมใช่ค่ะ
นะฮะที่เด็ดคือท่านเห็นหรือเปล่าไม่มีน้ำปลานะครับไม่มีน้ำปลานะครับ
ค่ะ
แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะแล้วก็ราดนี่แหละค่ะอีสานเขียว
ราด เป็น อันเสร็จสิ้น อีสานเขียวครับ ผมพอใจและชอบใจอยู่แต่ว่าในแต่ละร้านเนี่ยจะมีวิธีการและสูตรที่ไม่เหมือนกันและแตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจีนหลีเนี่ยเขาจะมีสูตรทำแบบนี้ เราไล่ตรงนี้นิดนึงก่อนเลยนะหมูเนี่ยเหมือนกันทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ก็ต้องใช้คอหมูนะครับ
ค่ะ
และคอหมูที่ใช้ต้องใช้คอหมูแท้ๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
คอหมูแท้ๆแต่ที่ร้านนี่เวลาที่ทำคอหมูเขาเอาคอหมูที่ได้ขึ้นมานี่ไปทุบก่อน
เนี่ย
คุณโกะเขาไปทุบเลย
ให้มันนุ่ม
เขาจะเปิดออกมาเนี่ยครับเปิดออกมาเพื่อให้เนื้อหมักมันเนี่ยเวลาเขานั่นน้ำซอสมันก็จะเข้าไปข้างในหมดเลย
ทุบให้มันนุ่ม น่ะ เห็นไหมฮะ เขาทุบเสร็จแล้วเขาก็ยังไป บ้างต้องเรียกว่าบ้างได้นะเรียกว่าบ้างได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ส่วนใหญ่บ้าง
เพื่อว่าเวลาที่น้ำซอส
ซึมเข้าไปเยอะๆ
มันจะซึมเข้าไป
ครับผม
นะครับเห็นไหมฮะว่าบางทีบางที่เขาก็หมักกันเป็นคืนที่นี่ไม่ใช่ที่นี่หมัก30 นาทีเพราะเขาทุบแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ครับ
สูตรซอสหมักอะไรก็บอกไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ไอ้ส่วนที่ว่ามันจะมีปัญหาหรือมีความยุ่งยากมันไม่มีเลย
ครับ
ที่ท่านเห็นเมื่อกี้ชัดเจนมากแต่สำคัญมากคือ ไม่มีน้ำปลานะ
ไม่มีน้ำปลา
ครับ
ไม่ได้ใส่น้ำปลา
ใช่
เขาใส่ซอสปรุงรส
ซอส
ปรุงรส
ค่ะ
ครับ
อย่างเดียว
ค่ะ
ผมเพิ่มอีกนิดนึงครับทำเมนูนี้คุณผู้ชมอย่าลืมว่าตัวคะน้า
ได้
เขาต้องปอก
ปอกเปลือกอันนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
แน่นอน
เปลือก
อยู่แล้ว
เลือกให้สวยที่สุดเพราะถ้าไม่ปอกเปลือกแล้วมันแข็งกระโดกเลยนะ
เปลือกแข็งเอาออก แข็ง
ค่ะ
ฮะ
มา
อันนี้มันจะกรอบ
ใช่
นะแล้วก็อร่อย
คะน้าไม่ปอกเปลือกทำได้อย่างเดียวถึงจะอร่อย
ทำอะไรครับ ราดหน้า
ผัด
ไม่
นะฮะ
ข้าวผัด
อ๋อข้าวผัดอ๋อสไลด์
ข้าวผัดโบราณจำได้ป่ะ
ใช่ใช่สไลด์
อืม
ถ้าข้าวผัดโบราณทำแล้วเอาคะน้าไปปอกเปลือกกินก็ไม่อร่อยนะ
เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะ
อ๋อไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยมีใครทำแล้วอะ
ไม่มีข้าวผัดโบราณข้าวผัดที่เอาคะน้าแข็งๆมาแล้วมาหั่นทำ
เข้าใจ
มา
ข้าว
กิน
สไลด์
ไม่มีนะ
มะเขือเทศใส่เข้าไป
อีสานเขียวได้หรือยังครับ
โถเราไปข้าวผัดแป๊บเดียวเอง
ไว้รอกันอยู่ตรงนู้น
ที่อื่นที่อีสานนะอีสานแห้งแล้งแต่ที่นี่อีสานเขียวค่ะ
โอเคเชิญตรงนี้นะฮะเชิญตรงนี้นะฮะ
อีสานเขียว
ด้านซ้ายเลยฮะ
นะครับเชิญทางด้านนี้เลยนะ
ค่ะ
ฮะคุณสุวรรณิช
ครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเขียวจริงไม่จริงนะฮะ คือรสชาติมันจะแตกต่างกันไปท่านผู้ชมมันจะมีรสชาติที่แตกต่างจริงๆผมถึงบอกว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมลอง
นี่นะฮะ
นี่ฮะผมขอจิ้มพริกหน่อยนะครับ ขอจิ้มพริกหน่อยหนึ่งนะครับ
ก้าน <laughs> ไม่เอาพริก
อืม
เห็นไหม มันอีกรสชาติเลย
พอไม่ได้ใช้น้ำปลามัน
แล้วตัวเองก็กินแต่ก้านแล้วก็เอาใบมาให้ผมกิน
มันอีกรสชาติเลยเห็นไหม
ใช่ใช่เอา
อีกรสชาติเลย
รสชาติก่อน
ไม่ได้พูดเล่นนะ มันเป็นความอร่อยที่แตกต่าง คือกินแล้วมันจะไม่เหมือนกับที่ท่านเคยกินอ่ะวิธีการอันนี้ ภาษาผมเรียกว่ากินเล่นได้เลยเอามากินเล่นๆสั่งมาแล้วกินเล่นได้เลย
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกจานแรกก่อนที่อาหารแกงหลักเราจะออกครับเขาก็จะสั่งตัวอันเนี้ยขึ้นมากินกันก่อนเรียกน้ำย่อยแล้วก็ค่อยลุยต่อ
แต่ว่า
กิน
มันคล้ายๆกับเมนูอื่นก็จริงนะแต่ว่ามันแยกออกมาแบบชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนเลย
คือมีความเป็นเอกลักษณ์มันขอโทษนะมันไม่นัวไปทุกรส
ใช่
มันไปทางหนึ่งทางใดมันจะเหมือนกับเค็มนิดๆแบบภัตตาคารน่ะมันจะเป็นแบบนั้น
แหมคุณพูดดีมากเลย
แต่อารมณ์หมูย่างเขาดีนะพอกัดเข้าไปมันจะเด้งเลยคุณผู้ชม
คุณพูดดีมากว่าอารมณ์อย่างภัตตาคารเลยเพราะ
เด้งดึงเลย
ครับ
นี่คือเต็กเฮงไง
ครับ
นี่คือหมี่กรอบจีนหลีไงเพราะฉะนั้นวิธีการทำเขาต้องทำความชัดเจนของเขาว่าอาหารที่ท่านทานใช่นี่จีนเลย
ฮะบางคน ไปทางไหน ฮะ
อาหารลักษณะเป็นอาหารที่แบบมันน่าจะอีสานแต่ไม่ใช่หรอกมันจีนแต่เมนูอ่ะชื่ออีสานเขียว
ครับ
นะครับวันนี้เราก็ได้รับอรรถรสและความอร่อยที่แตกต่างออกไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ผมบอกได้นะ ว่ามันเด็ดจริง
อร่อย
พูดได้จริงๆว่ามันเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยได้อย่างดีมากแต่ผมเกรงว่า มันจะไม่ใช่แค่เรียกน้ำย่อยเมื่อสั่งมากิน มันจะทำจนผมอิ่มไปเลยนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุวนิชขอขอบคุณร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจินหลีขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจังหวัดราชบุรีไม่กินหอยจ้อปูที่ร้านหอยจ้อปูเจ๊ปราณีถือว่าผิด
กลมกล่อมตามสไตล์ของหอยจ้อ
บ้านโป่งบ้านโป่ง
ตามสไตล์ของหอยจ้อเลยมันอร่อยแบบนี้นี่เอง
ผัดปลากระเบนครับ
ผมไม่เคยกินจงกระเบนย่างอะไรนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับปลากระเบนครับ
อ๋อปลากระเบน
ความหอมของกาบมะพร้าวยังอยู่
อร่อยมากอร่อยอร่อย
มันไม่ใช่อาหารที่ทำได้ทุกวัน
ใช่
มันกัดไปแล้วมันเด้งเด้ง
ไม่มีปลาชนิดไหนที่จะมีรสชาติในการผัดปลาและได้เท่ากับปลากระเบน เราจะทำรายการทีไรท่านผู้ชมก็จะได้เห็นรายการกันในรายการเฉยๆก่อนทำรายการเบื่อจริงผมเบื่อคน
ทำไมฮะ
อะไร
พวกนี้
ทำไมฮะ
ผมเบื่อสุดๆผมไม่ได้บอกนะไม่อุ้ยแต่แล้ว
อ่ะเบื่อได้ไง
<laughs> ตลอดเวลาเลยท่านผู้ชมเชื่อไหมโกะเนี่ยชอบไปจับคุณณวัฒน์ แล้วคุณณวัฒน์ก็แป๊กแปกโกะจับแล้วทำตาพริมพริมเฮ้ยชอบ เฮ้ยไม่ชอบเลยแต่ว่ายังไงก็ตามท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ นี่แหละนี่แหละ
นี่ล่ะ ท่านเข้าได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้พอจบรายการจากในทีวีปั๊บเรียบร้อยเนี่ยดูสดได้เลยทันที
ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ดูสดเด
ตรงนี้
ดูตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้ไม่ใช่
ก็คือพอออกอากาศ
ไม่ใช่
ตรงนี้
เสร็จก็ตรงนี้ได้เลย
ดูได้เลย
ตรงนี้
อย่างนี้ล่ะเขาเรียกว่า subscriber ตัวจริง อันนี้ไม่ดีครับไม่ดีเชื่อ
ตรงนี้กดตรงนี้
แต่อันนี้ไม่ดี
ทำไมครับ
เล่นรายการวุ่นวายที่สุดเวลาโอ๊ย ชอบอย่างเงี้ยแล้วจับผมอุ้ยจับคุณณวัฒน์ ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรนะ เนี่ยดูเดี๋ยวแล้วก็แกล้งกันทั้งวัน
ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ขึ้นมาหน่อยตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้